มันอยู่บ้านตรงนี้นะโฟก เอ่อ เอส เอส อี แต่นั่นนั่นเห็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 น แต่ไม่บวกของไม่พกว่ะ ไม่มีหมวกว่ะ ไม่ใช่บ้านกู เอส เอส อี เห็นเป็นตัวเลยน่าจะข้ามเข้าเมืองแล้วมั้งนะ โอ้ยไอ เออเออทางมึงอ่ะนั่นนั่นนั่นมันอยู่หน้าบ้านมึง บ้านมึงนะ เอาให้ตาย โทษ โทษโทษ แปะแรกแปะเดียวเลยแปะ มันออกสองไงดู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 ย้อน stream โฟก ดูนะแปะแปะนี้ไม่เท่าไหร่ มันโลใช่ไหมนี่คือการควิกควิกโคบควิกโคบแปะหนึ่งละ
เขียว
เปลือดเขียวปัดเลย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรามเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่
มันล้อมกู โดนล้อม สองคนเลย